กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนราชพิพัฒน์สวนศีลห้าจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ขอนำเสนอนาฏศิลป์พื้นบ้านในชุดรำเหย่ยซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี การแสดงนี้สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพนมทวน ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้ถ่ายทอดการร้องรำเพลงเหย่ยที่ปลูกฝังจิตสำนึกและความภาคภูมิใจให้กับพวกเรา ผ่านท่วงท่ารำอันแสนสนุกสนานและเป็นเอกลักษณ์ โดยถ่ายทอดเนื้อหาบทเพลงให้สอดคล้องกับการเข้าร่วมงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงญาณสังวรในวันนี้ค่ะ อำนวยการฝึกซ้อมโดย นายเกิดเกียรติปินเกต ผู้อำนวยการโรงเรียน ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงรำเหย่ยได้ ณ บัดนี้ค่ะ
สวัสดีทุกท่านในงานนี้เอ่ย
สวัสดีครับ ผมรพินทร์วรภักดีนะครับ ช่อง
มาร่วมบูชาพระศรีพุทธราช
วรภักดีนะครับ ขอนำท่านเข้าสู่การไลฟ์สด งานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้าณวัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ
ท่านผู้อำนวยการให้แม่ทุกทีเอ่ย วันนี้ผมออกมาเพื่อพระเกียรติเอ่ย
แต่ผมพาชมไปรอบๆเลยนะครับในบรรยากาศ งานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราช จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
บ้านเมืองมั่นคงทนสว่างเอ่ยเอ่ย
แถวนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดง เพลงเหย่ยนะครับเป็นเพลงประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ส่งเสริมลูกศิษย์ให้ได้ดีทุกคนเอ่ย
ส่งเสริมลูกศิษย์ให้ได้ดีทุกคนเอ่ย ความรู้คู่คุณธรรมจงนำไปใช้เอ่ย
พระสังฆราชเจ้าเมตตาแผ่เอ่ย
พระสังฆราชเจ้าเมตตาแผ่ เสริมสร้างศีลธรรมไม่คลายเอ่ย
กรมหลวงญาณสังวรทรงไว้เอ่ย
กรมหลวงญาณสังวรทรง
ไว้เอ่ย
นำทางคนไทยให้ก้าวไปสู่ธรรมเอ่ย
นำทางคนไทย
ให้ก้าว
สติปัญญาสว่างเป็นแสงเอ่ย
สติปัญญาสว่างเป็นแสงเอ่ย นำใจให้ก้าวไปสู่ความจริงเอ่ย สู่ความจริงเอ่ย
สมเด็จพระสังฆราชเจ้ามีพระคุณเอ่ย
สมเด็จพระสังฆราชเจ้ามีพระคุณเอ่ย ทรง เอ่ย
ทรงเปล่งปัญญาให้แผ่ไปเอ่ย เรายกย่องท่านด้วยใจสัตย์ซื่อเอ่ย
เรายกย่องท่านด้วยใจสัตย์ซื่อเอ่ย เราร่วมถวายพระพรให้ยั่งยืนเอ่ย
ถวายพระพรให้ พระบารมีท่านดัง กึกก้องเอ่ย
พระบารมีท่านดัง
กึกก้องเอ่ย
ในใจเราทุกคนไม่ ลืมเลือนเอ่ย
ให้เราทุกคน ดังใจเอ่ย
โอ้โหนะครับเริ่มต้นทีมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 45 นะครับเริ่มต้นด้วยความสดใสแล้วก็เรียกว่าอึกระทึก
ใช่แล้วครับ
เรียกผู้ชมได้ดีเลยนะครับกับการประกวดเพลงเหย่ยในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้ลงไปพักทางด้านล่างนะครับและทีมถัดไปนะครับในช่วงครึ่งแรกนี้นะครับจะเป็นทีมของโรงเรียนบ้านห้วยตะลุมนั่นเองอยู่ที่ตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเรียกว่าไม่แพ้กันอย่างแน่นอนนะครับอยากให้ทุกท่านได้ติดตามและก็รับชมนะครับเรียกว่าวันนี้ได้รับความสนใจไม่ว่าจะเป็นทางคุณครูเองหรือว่าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่ให้การสนับสนุนน้องๆรวมถึงหลังบ้านที่สำคัญเลยนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากที่ได้ให้การสนับสนุนน้องๆแล้วก็ได้มาชมการแสดงของลูกๆหลานๆในวันนี้นะครับตรงนี้โรงเรียนบ้านห้วยตะลุมพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับโอเคตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมที่2ครับโรงเรียนบ้านห้วยตะลุมครับ โอเคเดี๋ยวจัดแถวแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียม อุปกรณ์ใหม่สักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จสิ้นจากการประกวดของโรงเรียนบ้านห้วยตะลุงแล้วนะครับ ผมจะได้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปชมการแสดงแสงสีเสียงร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะได้ซึมซับนะครับ พระราชประวัติรวมถึงพระกรณียกิจของสมเด็จพระสังฆราชเจ้านั่นเองนะครับ ซึ่งท่านมีคุณูปการต่อชาวจังหวัดกาญจนบุรี และประเทศไทยอย่างมากมายเลยนะครับ อยากให้น้องๆไปซึมซับความรู้นะครับ รวมถึงวันนี้ยังมีกิจกรรม Night Museum นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทั้งหมด สามารถเข้าไปที่ หอพระประวัติเพื่อเข้าไปชมนิทรรศการได้นะครับ เราก็จะเข้ามีอุโมงค์ไฟอยู่ทางด้านข้างทั้งสองด้านนะครับถ้ายังไงจะได้เรียนเชิญนะครับ ตัวนี้ไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ นักร้องพร้อมนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านห้วยตะลุงอีกสักครั้งหนึ่งครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ท้องถิ่นคนขยัน กล่าวขวัญวัวลาน ตำนานหลวงพ่อ ผ้าทอหนองขาว สะเดาลือชื่อ ข้าวหอมซ้อมมือ เลื่องลือน้ำตาลสด งดงามวัฒนธรรม Good evening, everyone. Let me introduce a little bit. My name is Tawan and study in primary 3 at Ban Huai Talung School, Kanchanaburi Primary Educational Service Area Office 1. My school have 140 students, one technician and one desk. My director name is Miss Nichaya Saengsawang. Today, we would like to show my country culture is called Ram Yoi.
มังระอ้าวอาหมาสัสซินีมีอยู่ต้นไผ่กระเบแต้ไผ่บ้านห้วยตะลุง กระอ้าว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสัสซินีมีอยู่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปี2เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1ค่ะ รำเหยเป็นการละเล่นพื้นบ้านของไทย ในชนบท ภาคกลาง พบมากในจังหวัดกาญจนบุรี สืบทอดมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งจะเล่นกันหลังเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว ในยามเย็นจะมีหนุ่มสาวออกมาเล่นกันโดย มีกลองยาวประกอบเสียงเพิ่มความสนุกสนาน ปัจจุบันได้มีการประยุกต์เนื้อร้องให้เหมาะสมกับงานที่ไปแสดง เช่น วันนี้พวกหนูโรงเรียนบ้านห้วยตะลุง ขอสืบสานการละเล่นพื้นบ้านรำเหย โดยมีเนื้อร้องแสดงถึงการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราช ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
Let's enjoy the show.
โอย โอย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  โอย โอย โอยโอยโอย โอย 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 สวัสดีทุกท่านที่มาในงานวันนี้เอ่ยสวัสดีทุกท่านที่มาในงานวันนี้เอ่ย ด้วยมิตรไมตรีเราแสนยินดีนะเอ่ยด้วยมิตรไม
ตรีเราแสนยินดีนะเอ่ย
ขอบคุณวัฒนธรรมที่ได้จัดงานขึ้นมาเอ่ย
ขอบคุณวัฒนธรรมที่ได้จัดงานขึ้นมาเอ่ย รำเยยน้อมใจเทิดไทยองค์หลวงบวรศาสตร์เอ่ยรำเยยน้อมใจเทิดไทยองค์หลวงบวรศาสตร์เอ่ย
รอยทางเจริญธรรมพวกเราน้อมนำรำลึกเอ่ย
รอยทางเจริญธรรมพวกเราน้อมนำรำลึกเอ่ย วชิรญาณสังวรคืออนุสรณ์ความดีเอ่ยวชิรญาณสังวรคืออนุสรณ์ความดีเอ่ย
จริยวัตรงดงามตั้งแต่เป็นสามเณรเอ่ย
จริยวัตรงดงามตั้งแต่เป็นสามเณรเอ่ย พระสังฆราชเจ้าองค์ที่19ของเราเอ่ย
พระสังฆราชเจ้าองค์ที่19ของเราเอ่ย ทำรงพระศาสนาจนชนะสา100 ปีเอ่ย
ทำรงพระศาสนาจนชนะสา100 ปีเอ่ย ท่านทรงเมตตาดังมหานาทีเอ่ยท่านทรงเมตตาดังมหานาทีเอ่ย
แผ่นดินสยามร่มเย็นเอ่ย
เป็นสว่างนำทางแผ่นดินสยามร่มเย็นเอ่ย ท่านสอนให้ทำดีพวกหนูนี้ขอทำตามเอ่ยท่านสอนให้ทำดีพวกหนูนี้ขอทำตามเอ่ย
เทิดพระเกียรติสุดหัวใจมิเสื่อมคลายเลยเอ่ย
เทิดพระเกียรติสุดหัวใจมิเสื่อมคลายเลยเอ่ย ฟ้อนรำแทนรักแท้ไม่ผันแปรนะเอ่ยฟ้อนรำแทนรักแท้ไม่ผันแปรนะเอ่ย
หมดเวลาแล้วนะพวกหนูขอลาไปก่อนเอ่ย
หมดเวลาแล้ นะพวกหนูขอลาไปก่อนเอ่ย ขอฝากชื่อบ้านห้วยตาลุงไว้กับป้านาลุงนะเอ้ยขอฝากชื่อบ้านห้วยตาลุงไว้กับป้านาลุงนะเอ้ย
โรงเรียนของพวกหนูอยู่ติดทางด่วน M81 เอ่ย
โรงเรียนของพวกหนูอยู่ติดทางด่วน M81 เอ่ย กรรมการเจ้าค่ะโปรดช่วยเมตตาพวกหนูหน่อยเอ่ยกรรมการเจ้าค่ะโปรดช่วยเมตตาพวกหนูหน่อยเอ่ย
คะแนนเต็มร้อยหนูขอเล็กน้อย100เต็มเอ่ย
คะแนนเต็มร้อยหนูขอเล็กน้อย100เต็มเอ่ย ท้ายนี้หนูขอสัญญาจะช่วยรักษาศาสนาเอ่ยท้ายนี้หนูขอสัญญาจะช่วยรักษาศาสนาเอ่ย
ตอนไว้
ตอนไว้ตอนไว้เอาไปบ้านเราเอาไปหุงข้าวให้พ่อเรากินพ่อไม่อยู่ให้ปู่เรากินตะลาลา
หุย
ห้าหก
ทั้งหมดกล่าวคำขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับโรงเรียนบ้านห้วยตะลุม โอเคตอนนี้เสร็จสิ้นไปแล้วทั้งหมด 2 โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวให้ท่านกรรมการได้รวมคะแนนแล้วตอนนี้นะครับ จะได้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านคณะครูแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ ไปดูแสงสีเสียงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กลับมาในช่วงหลังของการประกวดนะครับ ตอนนี้แสงสีเสียงกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เรียกว่ามีเอฟเฟกต์ตระการตาแน่นอนกับการแสดงชุดเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร รอยทางเจริญธรรมนะครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ทางด้านเวทีแสงสีเสียงทางด้านซ้ายมือของผมเลย หรือท่านใดนะครับจะ ช็อปหรือชิมอาหารอยู่บริเวณลานแห่งนี้ ก็สามารถรับชมได้ทางจอ LED ทางด้านหลังเวทีนะครับ เดี๋ยวเราจะฉายส่งสัญญาณมาที่เวทีแห่งนี้นะครับ ในช่วงนี้เดี๋ยวผมขอพักเสียงเวทีนี้ไว้สักครู่หนึ่ง เพื่อจะให้ทุกท่านได้ชมละคร การแสดงแสงสีเสียงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ หลังจากแสงสีเสียงจบ แล้วก็จะได้มาประกวดอีก 2 ทีม แล้วก็จะได้รับรางวัลกันนะครับ เดี๋ยวขอส่งเสียงให้กับเวทีแสงสีเสียง เดี๋ยวขออนุญาตพักเสียงเวทีนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับ